ลูกอายุ หนึ่งถึงสาม ปีนะคะ ให้ลูกกินอาหารอะไรยังไงดีนะคะ ลูกน้อยนะคะ อายุ สี่ถึงห้า ขวบแล้วนะคะ ให้ลูกกินอาหารอะไรยังไงบ้างนะ เพื่อให้ลูกนะคะ สูงดีสมส่วนพบกันที่คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ก่อนดูคลิปนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ แล้วก็ที่เพจแม่โบวี Happy World กดแล้วเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่โบนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่โบก็จะมาพูดถึงอาหารสำหรับลูกที่อยู่ในวัย หนึ่งถึงสาม ขวบนะคะเนาะก็ในส่วนของวัยนี้นะคะ เราก็อยากให้น้องนะคะมีสูงดีสมส่วนนะคะสูงด้วยการดื่มนม ถ้ามีนมแม่ก็ยังคงให้นมแม่ต่อนะคะ แต่ถ้าคนไหนนะคะ นมแม่เริ่มปริมาณลดน้อยลงแล้วนะคะ เราก็จะให้เสริมเป็นนมนะคะรสจืดนะคะ ดื่มทุกวันนะคะ วันละสองแก้วนะคะ แก้วประมาณสองร้อยซีซี แต่ถ้าคนไหนนะคะ ที่กินนมผงใช่ไหมคะ เมื่อลูกอายุหนึ่งปีก็สามารถที่จะปรับมากินเป็นนมกล่องได้เลย ถ้าลูกไม่แบบแพ้โปรตีนนมวัวก็สามารถกินเป็นแบบนมวัวแท้ นมโคสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ ก็อย่างเช่นที่แม่โบกินก็จะมีนมวัวแดงนะคะแล้วก็นมจิตรลดา ก็คือของคุณแม่ก็คือเลือกเอาที่คุณแม่แบบโอเคสะดวกนะคะอืมแล้วก็นอกจากนมแล้วกินอะไร กินปลาตับไข่สมองดีอ่าเหมือนเดิมเลยเห็นไหมกินปลามื้อละหนึ่งช้อนกินข้าวนะคะ อย่างน้อยในสัปดาห์ละสามครั้ง กินตับนะคะ มื้อละหนึ่งช้อนกินข้าวสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง กินไข่วันละหนึ่งฟองอ่าอัดไปเลยนะคุณแม่เนาะ <laughs> ผักต่อไปผักผลไม้นะคะผิวพรรณผ่องใสขับถ่ายดีนะคะ พยายามให้ลูกเนาะได้กินผักผลไม้นะคะ เพื่อที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของลูกนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการท้องผูกเนาะกินผักมื้อละสองช้อนกินข้าวเห็นไหมกินผลไม้มื้อละหนึ่งส่วนนะคะ มื้อละหนึ่งส่วนเทียบเท่ากับอะไรมื้อละหนึ่งส่วนก็คืออย่างเช่นกล้วยน้ำว้าหนึ่งผลนะส้มเขียวหวานสองผลกลางนะคะ แตงโมหกชิ้นพอดีคำมะละกอหกชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วก็เสริมให้เด็กนะคะสูงดีสมส่วนด้วยอะไรนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของซีดนะคะเนาะอืมก็จะเสริมในส่วนของยาเสริมธาตุเหล็กนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะเนาะแล้วก็เน้นให้ลูกเนาะวิ่งเล่นทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็แปรงฟันนะอ่าเช้าแล้วก็ก่อนเข้านอน แล้วก็นอนหลับให้ได้อย่างน้อย สิบถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวันค่ะ อาหารนะของลูกน้อยที่อยู่ในวัย สี่ถึงห้า ขวบนะคะ กินอะไรยังไงนะคะ เพื่อที่ให้ลูกน้อยของเรานะคะ สูงดีสมส่วนนะคะนี่เป็นโภชนาการเด็กอายุ สี่ถึงห้า ปีนะคะ จากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ กรมอนามัยนะคะ สำนักโภชนาการขอบคุณมากๆเลยนะคะ สูงดีสมส่วนนะคะ ดื่มนมเพื่อให้ลูกสูงดีนะคะ ดื่มนมรสจืดทุกวันนะคะ วันละ สองถึงสาม แก้วนะคะ แล้วก็กินปลาตับไข่เพื่อให้ลูกสมองดีนะ กินปลามื้อละ หนึ่งถึงสอง ช้อนกินข้าว อย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้งนะคะ กินตับมื้อละ หนึ่งถึงสอง ช้อนกินข้าว สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ กินไข่วันละหนึ่งฟองนะคะ กินผักผลไม้นะ เพื่อช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะ กินผักผลไม้สามช้อนกินข้าวนะ แล้วก็กินผลไม้เนี่ยมื้อละหนึ่งส่วน มื้อละหนึ่งส่วนคืออะไรอ่ะยกตัวอย่างเช่น ผลไม้หนึ่งส่วนก็เท่ากับกล้วยน้ำว้าหนึ่งผล ส้มเขียวหวานสองผลกลาง แตงโมหกชิ้นพอดีคำ มะละกอหกชิ้นพอดีคำนะคะ กินผักผลไม้ให้ได้ทุกมื้อนะคะ คุณแม่เนาะ ให้ลูกเรากินผักผลไม้ให้ได้ทุกมื้อนะ เสริมให้เด็กสูงสูงดีสมส่วนนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของซีดนะคะ ก็ต้องกิน นี่นะ ยาน้ำเสริมธาตุเหล็กนะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะวิ่งเล่นทำกิจกรรมนะคะแปรงฟันเช้าแล้วก่อนนอนแล้วก็ในช่วงวัยนี้นะคะให้ลูกน้อยนะนอนหลับให้ได้อย่างน้อยเนี่ยสิบถึงสิบสามชั่วโมงต่อวันอ่าพอกันไหมคะแม่แม่บรรดาลูกน้อยที่อยู่ในวัยอนุบาลทั้งหลายนะคะนอนพอกันไหมอ่าอย่าลืมไปเช็คด้วยนะคะให้ลูกนอนให้พอด้วยนะคะอ่าขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากกระทรวงสาธารณสุขกรมอนามัยสำนักโภชนาการมากๆเลยค่ะ